เมื่อเราเล่นเกม แล้วป้อมเปิด แบบป้อมมันสามารถไปตีได้ แต่เพื่อนที่เขายังแบบตายน้อย แล้วก็เป็นคนแบก เขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปตีเลย เดี๋ยวก็ชนะ แล้วเราที่เป็นคนเจออีแบบเนี้ย อีแบบที่แบบป้อมตีได้นะเว้ย แต่ไม่ตีจนทีมแพ้ ก็เลยรู้สึกว่า คือเกมเนี้ยตีป้อมถึงจะชนะถูกไหม ไม่ใช่ เอาป้อมเล็กรอบๆให้หมด แล้วมึงก็ปล่อยป้อมว่างไว้อย่างนั้น ชาตินี้จะชนะไหมฮัลโหล ฮัลโหลก็แบบ ฮัลโหล ชาตินี้มึงจะชนะไหม ถ้ามึงไม่ตีป้อมอะจนสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือ ฝ่ายตรงข้ามมาตีป้อมเราค่ะ ขอบคุณค่ะอีดอก